สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พ้อกันอีกแล้วจ้ากับยายสายหวยลาวเลขเด็ดพารวยค่ะ วันนี้เราก็กลับมาพบพ้อกันอีกเช่นเคยเนาะพี่น้องเนาะ กับแนวทางตัวเลข ก่อนอื่นอะค่ะ แอดสายก็ขอสวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ FC สวัสดีทั้ง FC ใหม่ค่ะ แล้วก็สวัสดี FC เก่านำ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดนำเนาะค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทาง เป็นเพียงสถิติตัวเลข เป็นแค่สูตรการคำนวณ เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด ชมเพื่อความบันเทิง เฮาฟังคำเตือนแล้วเนาะค่ะ เฮาฟังคำเตือนแล้ว เดี๋ยวแอดกะสิพาเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ เนาะ มาสรุปผลค่ะ แนวทางลาวพัฒนาเนาะค่ะเนาะ สูตรเม็ดเดียวงวดประจำวันที่ 3 เนาะพี่น้องจ๋า เมื่อวานนี่ผลเพิ่นออกวันที่ 3 เนาะ แต่ว่าแอดถ่ายคลิปไว้ก่อนเนาะค่ะพี่น้องจ๋า แอดบ่ฮู้ว่าวันที่ 1 ปีใหม่เพิ่นหยุดเนาะค่ะ แอดก็เลยลงวันที่ 1 ให้ไปเลยเนาะค่ะเนาะ เพราะฉะนั้นงวดที่แอดสิสรุปก็จะเป็นงวดประจำวันที่ 3 เนาะ เดือน 1 ค่ะ ปี 2566 สำหรับแนวทางวันที่ 1 นะพี่น้องจ๋า สูตรเม็ดเดียว แอดให้ที่เด่น 3 รอง 4 แอดฟันที่ 3 เด่น 3 รอง 4 แอดฟันที่ 3 สำหรับผลเนาะพี่น้องจ๋า สำหรับผลงวดประจำวันที่ 3 เนาะ กับจะเป็น 143873 143873 เรามาดูสองตัวบน สองตัวบนจะเป็น 73 วิ่งรูด 3 มา วิ่งรูด 3 มา 3773 พี่น้องจ๋า ได้เฮกันไปสองตัวบนเนาะ 73 พี่น้องจ๋า อาจจะบ่แม่นตัวเจาะเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าตัวเจาะแอดจะให้ที่ 30 31 38 แล้วก็ 39 แอดให้กันที่ 36 เนาะ 37 มาเป็นสายวิ่งรูด พี่น้องจ๋า ได้เฮค่ะ สองตัวล่างจะมีสองคู่ค่ะ จะมี 14 กับ 38 14 สายวิ่งรูด 4 มาเนาะ 4114 พี่น้องจ๋า ได้เฮกันไปพร้อมเนาะพี่น้องจ๋าเนาะ 38 ล่าง 38 ล่าง ได้เฮตัวเจาะตัวเน้นเนาะพี่น้องจ๋า ตัวตีกรอบเนาะ เพราะว่าหลัก 3 แอดจะให้ที่ 30 31 38 แล้วก็ 39 ได้เฮกันไปสองตัวบนล่างพี่น้องจ๋า สำหรับแนวทางลาวพัฒนาเนาะ กับสูตรเม็ดเดียวกับช่องยายสายหวยลาวเลขเด็ดพารวยพี่น้องจ๋า มาตามสูตรที่แอดคำนวณเลยเนาะ สายวิ่งรูดมาทั้ง 3 แล้วก็ 4 สายเจาะเนาะ ได้เฮกันไปสองตัวบนล่าง 73 37 14 แล้วก็ 38 ค่ะ อ้าว เปิดไปใส่แล้วบัดนี้ เดี๋ยวเรามาตามต่อเนาะ กับแนวทางลาวพัฒนาค่ะ กับสูตรเม็ดเดียวค่ะ งวดวันที่ 5 เดือน 1 ค่ะ ก็ย้ำเนาะพี่น้องเนาะว่าเป็นแค่แนวทางค่ะ เป็นแค่สูตรการคำนวณ เพราะฉะนั้นมีเข้ามีหลุดค่ะ สำหรับตัวเลขค่ะ สำหรับตัวเลขที่แอดคำนวณได้เนาะ แอดคำนวณได้ที่เด่น 3 รอง 4 พี่น้องจ๋า แอดฟันที่ 3 เป็นตัวเดิมเลยเนาะ สำหรับสายวิ่งรูดค่ะ เป็นตัวเดิมเลย เด่น 3 รอง 4 แอดฟันที่ 3 เป็นตัวเดิมของงวดวันที่ 3 พี่น้องจ๋า สำหรับสายวิ่งรูด เฮามาเบิ่งเนาะว่าสายเจาะจะเป็นตัวเดิมหรือว่าจะเป็นตัวใหม่ค่ะ ก่อนอื่นแอดก็จะรูด 3 ก่อนเนาะ <coughs> แอดก็จะรูด 3 ให้เนาะ 30 31 32 33 34 35 36 37 38 แล้วก็ 39 เด่น 3 รอง 4 แอดฟันที่ 3 เด่น 3 รอง 4 แอดฟันที่ 3 อย่าลืมไปกลับค่ะ อย่าลืมไปกลับทุกครั้ง แล้วก็แนวทางของแอดเนาะ 6 กับ 9 เป็นตัวเดียวกันค่ะ อ่ะ หามาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะว่าสายเจาะจะเป็นตัวเดิมบ่ แต่ว่าวิ่งรูดเป็น 3 กับ 4 ตัวเดิมเนาะ สำหรับสายเจาะ สายเจาะพี่น้องจ๋า แอดให้เน้นที่ตัวเดิมเป๊ะ 38 39 30 แล้วก็ 31 อ่ะ 6 กับ 9 เป็นตัวเดียวกันคือเก่าพี่น้องจ๋า ระวังที่ 36 อ่ะ คำนวณได้ตัวเดิม แอดเอาตัวเดิมมาเลยเนาะพี่น้องจ๋า เด่น 3 รอง 4 แอดฟันที่ 3 อาจจะมาตัวเก่าก็ได้เนาะ แต่ว่าแอดบ่ได้เปลี่ยนเนาะพี่น้องจ๋า คำนวณได้ตัวเดิม แอดให้ตัวเดิมมาเลยเนาะ เด่นหลัก 4 40 41 48 แล้วก็ 49 ให้ระวังที่ 46 เช่นเดิมพี่น้องจ๋า อ่ะ ถ้ามักค่อยตามเด้อค่ะ ถ้ามักค่อยตามแอด บ่มักบ่ชอบเลื่อนผ่าน แนวทางหวย แนวทางตัวเลข มีเข้ามีหลุดเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันเป็นสูตรการคำนวณ เพราะฉะนั้นแอดจะย้ำทุกคลิปทุกรอบเลยว่าชมเพื่อความบันเทิง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันเนาะ สำหรับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ เนาะค่ะ ท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่มแนวทางกับแอด สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามได้เลยพี่น้องจ๋า ID ไลน์ค่ะ SAY 6669 SAY 6669 ประมาณนี้เนาะพี่น้องจ๋า สำหรับแนวทางงวดวันที่ 5 สำหรับคลิปนี้แอดก็จะขอตัวลาแล้วเนาะ พ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ